ลงล่างเราลงล่างเราเล่นข้างล่างเราเล่นข้างล่าง เราได้ปืนก่อนเราได้ปืนก่อนด้านล่างอ่ะ
ขาของไม่แตกเลย
พี่บนหัวผมพี่ ผมนะ
ขาเจ็บมาก ได้มันลงมาสอง
นี่ไงตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่แตกแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่แตกเลยเดี๋ยว
แตกแล้วก็บอกว่าแตกแล้วยังจะเถียง
กูโดนล้านไอ้บัต
ยิงกูแล้วหนีเลยไอเด็กนรก มันได้
แล้วถังแดงเหรอ
ไป ที่สวย
ดาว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 
โอนนายแล้ว
โอ้ย
มาดาวแล้วพี่มาดาวแล้ว จับลูก
ยิงไม่ได้มองไม่เห็น
เฮ้ย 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 เฮ้ย